ป้าลุง FC เมื่อสู่คนเด้อ น้องแจ็คสิพาป้าลุงไปเบิ่งพ่อเพิ่นไถนานำกันเนาะพ่อแล้วก็ปุตตะซินแล้วก็แจ่มแล้วก็ไว้เพิ่นไปเบิ่งนำกันเนาะป้าลุง
สบายดี
เฮ้ย
สบายดี
กินยัง
หนึ่ง หนึ่ง
พ่อเพิ่นก็
หนึ่ง
พ่อซื้อน้ำมันกินนี่เนาะป้าลุง ดินเหนียวเนาะดินด่างเนาะ นี่ก็ก้อนไม้ ใหญ่แหละ เนาะป้าลุง นี่ก็ต้นกล้วย นี่ก็ต้น นี่ต้นหน่อไม้เนาะป้าลุง ต้นกล้วย ใหญ่ก็ได้กินมากนะ ต้นกล้วย เยอะกับปีเนาะป้าลุงปี กินกับปีเนาะป้าลุง ไปเพิ่น ฮะ กินหมังหงเนาะ หงชุบ สิไปใช่แล้วไปเพิ่น ยิ้มอยู่ เสียวน้ำเย็นมาให้ลุงยมเนาะตัวนี้บ่ ตอนนี้ก็ ฮอดเทือน อาลีเป็นสีเรียบห้อยเนาะปะลุง เดี๋ยวเอาน้ำ เย็นมาให้ลุงยมเพิ่น อ้าวเพิ่นไปใช่เลย ว้าไว้อย่าดิ ว่าไปนี่ก็ได้เนาะ กูไปเห็นเพิ่นแล้วเนาะ จักเพิ่นไปใช่เลยเนาะปะลุง ลุงยม อ้าวบ่เห็นเพิ่นซ้ำเนาะป้าลุง จักเพิ่นไปใส่เลยเนาะเฮ็ดหยังแจม
เห็นเฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดเฮ็ดหนังเฮ็ดหนังวัว
ลามบ่
อืมลามไปเลยนะหันก็มีลามเลย
ลายบ่
อืมลามไป
ไปหาดู น้องแจ่มเพิ่นหาเฮ็ดเห็นเนาะมื้อเช้านี่น้องแจ็คมากะบ่เห็นเนาะมาหาเฮ็ดเนาะ บ่เห็นบ่เห็นจำ บทตาดีสำน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นตาดีกว่าเนาะปะลุง ใช่
นี่เลยดินี่ก็แม่นี่ดอกนี่
นี่ ใช้ให้ปะลุงมึงเฮ็ดดินบ่
เออเออก็แม่
เออแม่นเฮ็ดดินเนาะปะลุงนี่
มันไม่เห็ดดิน
จิ้มจิ้มจิ้ม
เห็ดละหมา
แม่นเฮ็ดดินเลยเนี่ย
แม่เห็ดละหมา เห็ดดินก็เป็นดอกขาวได้
เฮ็ดดินลามไหน
ก็เป็นเออ
เบิ้งเฮ็ดดินแหละนี่นั่น
เออ
เฮ็ดดินลามเลย
นี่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 
ผู้ลามป้าปะลุงป้าโตดอกไงดีปะลุง
เจ้า มันเท่าถิ่มมันละ
ผู้ดอกโคตรใหญ่ เอามาใส่เอื้อนเลยพุด
อืม เก็บเอา
เผาแล้วเนาะ
เถาเลย เป็นคน
หาไว้สิ
โอ้ยดิ
เฮ็ด
ป้า
ยังเหลืออีกบ่
นั่งบริไม่หาหอดทิพ
ลามลายเนี่ยเนาะเฮ็ด
อืม
เฮ็ดอันนี้ลามลายได้ปะลุง ดอกเน่าก็มีเนาะปะลุงพี่
นี่ นี่ นี่
โอ้ดอก ดอกเน่า
เฮ้ย
ก็หลาย ดอกเนาะ
ได้ดิเฮ็ดดิน
เห็นนี่ก็เห็ดดินเนาะ เห็ดดินเป็นดอกขาว โอ้
เห็ดดินเนี่ยเป็นดอกขาว เป็นละหมากเป็นดอกสี
เด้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 เห็ดน้อยๆนะ
อืม
นี่
มาหาอีกวันนี้
เห็นบ่
นี่ดอกกระเจียวก็มี
ไอ้คือบ่เห็นจำเศร้า คือฉลามเนาะ
นี่เน่าไม่ได้
ละลายได้ลามนี่เนาะลุง
เน่า
เจ้าจะไปหาแถว พายประตูนเพิ่นเนาะ ไปลงไปหาแถวพายประตูนปะน้อง ไปเฮ็ดน้ำหมากใหญ่อีหลีป้าผู้ เฮ็ดน้ำหมากป้าผู้
เป็นละหมาก
เอาไหมเอาไหม
เฮ็ดนั่นนี่แหละอีเมกหมาก อ่ะ ใส่กูนี่
ใส่
ป้าเป็นหมู่
เป็นน้ำหมากเนาะ
เฮ็ดละหมากกับหมู่คือกันอยู่เฮือนก็มีดอกหนึ่งเห็น
เฮ็ดน้ำหมากลายเด้อน้องเพิ่นหาเนาะ
เน่าเลย
น้องเพิ่นหาเก่งเนาะ
เดี๋ยวเฮ็ดอีกอย่างหนึ่งบอกโอ้บ่แม่น
โอ้ ลามเด้อเฮ็ดน้ำหมาก ขอโทษขออภัยหลายๆแน่ปะลุงนะที่ว่าผิดนะว่านะ ไปจ้ำไปหาอีกป่า น้องปะลุงเฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
เฮ็ดเฮ็ดคือเก่าแล้ว
แม่เพิ่นเป็นคนเห็นแล้วว่ะ
เออ
แม่เป็นคนเห็นแล้วว่ะ
อืมเลย เนี่ยมันออกน้ำหมูเลยนี่หาคือกันแม่นี่มันออกเป็นหมูเด้อ
เดี๋ยว แม่ก็ ออกเป็นหมู่เนาะได้งัวพ่อปะลุง เช้านี่
มันยังบ่เห็นเลย
น้องแจ็คมาก็หาบ่
หาหากระโพดมาเนาะ
บ่เห็นเนาะ ตอนนี้หาบ่เห็นเนาะ ลุง แม่เพิ่นก็ใหญ่งัวเนาะ
สบายดีพี่น้อง ง่ายงัวพี่น้องเอ้ย
ก็ดอกเน่า ดอกเน่าเลยเนาะ ไปลายเติบเนาะปลาลุง เออ ไปไปหาน้าประตูนไปเนาะปลาลุงเจ็บตาดีด้วย โอ้ ป้า เฮ็ดหยังก็
เฮ็ดหน้าหมู
หาหมู เห็นดอกเดียวเนาะ สีจิงลามเนาะ เห็นดอกเดียว
มีแต่ดอกงาม
โอเคพี่น้อง ไถเป็นทีเรียบร้อยแล้วเมื่อยพี่น้องไอ้ดินดักมาเถอะ ไถก็ค่าอยู่หันเลย ไถก็สิกดอยู่หัน ดีแต่บ่ค่าหมดซอง ไถก็ยังคง เมื่อยส่วน สำเร็จเด็กน้อยเมื่อก่อนแหละพี่น้องกับจอนมันมันฮ้อนแดด อาจสิเมื่อหาผักกินข้าวกินน้ำก่อน ติด ติดพี่น้องดินเหนียว นักบ่นักดอกมันนักเหนียวมันก็ติด ก็ ทำมันนักบ่นักพี่น้อง เฮ็ดงานสองมือนี่บ่ซ้ำ <laughs> บ่ซ้ำมันไถนานให้เดียวพี่น้อง คือสิกินพลังงานนี่สิหลายเพื่อออกกันหลายพี่น้อง การเฮ็ดนาเนี่ยมันก็ ทุกข์อะไรพี่น้อง ก็ จำเป็นนั่นแหละเนาะเราเลือกบ่ได้เนาะแม่เพิ่นเคยเฮ็ดพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ด ถ้าเรียนจบสูงๆเราก็คือสิบ่ได้เฮ็ดไร่ไถนาดอกเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ ดื้อแน่เป็นคนที่บ่ฟังความพ่อแม่แน่เราก็ สิเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเรียนจบสูงเราก็คือสิบ่ได้จับขาดจับไถ คือจับมิกจับซอจับปืนจับหยังอยู่ในห้องลาของการกินเงินเดือนเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ ลูก ลูกอาอึ่งเองก็คือบ่อยากให้เป็นนั่นแหละเนาะเพราะว่าอึ่งก็ เฮ็ดมาแต่น้อยๆแหละกับแม่เนาะ การเฮ็ดนานี่ก็เมื่อยลำบาก เพื่อสิเป็นข้าวเนาะเริ่มจาก หว่านแล้วหว่านแล้วก็ดำ ดำแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็มาตีมาหยังเพื่อสิขึ้นเป็นข้าวนะกว่าสิได้เป็นเม็ดเนาะพี่น้องโอ้ใช้เวลาหลายเดือน แล้วก็หลายมื้ออีกพี่น้อง บ่ง่าย ถ้าเป็นไปได้ก็หาวิชาอาชีพค้าขายบ่หรือว่า เฮ็ดเกษตรปลูกหันปลูกนี่ถ้าเป็นไปได้เนาะสิง่ายกว่าปลูกข้าวพี่น้องเอ้ยเขาสิเฮ็ดอย่างอื่นแต่สำหรับนานี่ถูกแท้เมื่อยแน่นอนพี่น้อง แต่เฮาก็จำเป็นนั่นแหละพี่น้อง เลือกเกิดบ่ได้คนเฮาพี่น้องเนาะโอเคพี่น้อง แล้วอึ่งสิอัปเดตให้เบิ่ง โอเคพี่น้องทางลงก็ ก็บ่ชันปานใดพี่น้อง แต่ว่ามันก็ ธรรมดาแหละถ้าว่าถ้าดินบ่เหนียวก็สามารถขึ้นได้อยู่เนาะรถเป่าขึ้นได้ ปกติลงมาได้ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอันเขียวๆนะก็ บ่แม่นก้าเด้อพี่น้องสิเป็นข้าวที่ว่าบาน อ่าโตให้ถึงให้ถึงนี่คือว่าเขาเกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ ตัวนี้ละเสียดหน้าบานเบิ่งแต่บังเอิญว่ามันบ่เป็นบ่เป็นข้าวนะพี่น้องเนาะ ก็ สิเป็นก้าก็บ่แม่นแต่ตอนนี้มันก็ม่านนะม่านอ่อนเขาเอิ้นอิหยัง ก็ คือสิบ่ได้เกี่ยวดอกกาเบิ่งก็คันสิปาไว้อะนะ แต่ให้ลุ่มมาจ้อนเพิ่นว่าสิปาไว้ก่อน เป็น ถ้าเป็นกันได้ก็ เบิ่งนั่นแหละ อาจสิดำตอนสุดท้าย ถ้าหวานบ่เป็นหมากเป็นหยังนะ สิปาไว้อยู่หั่น แต่ที่เหลือก็คือไทยหมดแล้วเนาะแล้วก็ให้งัวกินแน่ ก็เป็นน่าสิเป็นวิตามินมัน ในท้องงัวนะให้ลูกเพิ่นเนาะ ให้ลูกเพิ่นอ้วนเพิ่นหยังก็ข้าวกล้าเนาะอาจสิมีวิตามินสูงอยู่ สิกลัวหญ้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ในใจก็บ่อยากไถทิ่มแหละคุณข้าวเนาะซ้าแม่เพิ่นว่านี่เสียดายที่สุดกล้าเก้อข้าวแม้แต่กระทั่งเม็ดหนึ่งเนาะเหียยังบ่ได้ทิ่มยังบ่ได้เนาะ ก็เพื่อสิเป็นเม็ดเป็นหยังเนาะพี่น้อง บ่ง่ายเพื่อสิเป็นข้าวนะ นี่คือคุณข้าวตามที่แม่เพิ่นว่า ขนาดอึ่งตอนยังน้อยๆนี่ทิ่มน้อยหนึ่งยังบ่ได้แม่เพิ่นสิให้ตลอดเหียเม็ดหนึ่งยังให้เก็บพี่น้อง คือความลำบากการเฮ็ดนาแหละเพื่อสิเป็นข้าวเป็นน้ำเนาะ โอเคพี่น้องเอาอึ่งสิอัปเดตเบิ่งไห้นี่เมื่อก่อนเขาสิเฮ็ดเป็นไห้เดียวใหญ่ๆพวกฮอดพุ่นเนาะพี่น้อง ได้ สามสี่สิบ เมตรพุ่นละ และตอนนี้อึ่งก็สิคือว่าเนื่องจากว่าน้ำสิบ่ทั่วถึงอึ่งก็ สิมาแบ่งครึ่งอ่าบอนลักฮะ ลักนั่น ลักตัวที่มีจกมีส่วนนะก็คือสิป้านขั้นหนึ่ง แล้วก็ลุมๆๆไปเนาะ ลุมๆไปบอนเขียวๆนะก็ ก็คือสิ ไห้ที่สองไห้ที่สามกับบอนเขียวๆนั่นเนาะ ก็คือสิเฮ็ดเป็นสามไห้หนึ่งไห้นี่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ตัวที่เขาเก็บเกี่ยวหน้าแซงนี่ก็คือปลาลุงก็สิเห็นกันนี่เนาะ ก็คือสีไห้เดียวต่างหากเป็นก็สีหาดเพียงอยู่สิโอเครวมแล้วก็เป็นสี่ไห้ เฉพาะอยู่นี่อยู่หน้าทางก็คือ สองไห้เนาะพี่น้อง หน้าทั้งหมดสิประมาณนี้นอกเหลือจากนั้นก็คือเห็ดหน้าเขา ก็คือดินของเขาเนาะก็คือเห็ด แต่ละปีนะถ้าว่าเขาเบิดหน้าเขาก็คือสิบ่ได้หลายเกือบคือสิอาจสิบ่กุ้มกินดอกเฉลี่ยไปสี่คนสี่ไห้ห้าคนห้าไห้หกคนหกไห้สิบ่กุ้มกินดอกพี่น้อง ถ้ามีเงินมีคำก็สิขยับขยายอีกให้เขาบุกเบิกของอีกเนาะพี่น้องเนาะ อดทนไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปลุงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ก่อนจากก่อนลาฝากกดไลค์กดแชร์อึ่ง Family เด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงลาไปก่อนพี่น้องขึ้นกินข้าวก่อน